สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
อย่ารอช้านะคะ พบกับนางเอกเจ้าบทบาทและกระแสแรงที่สุดตอนนี้ค่ะ คุณจุ๋ยวัชยาสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส
ะ
สวัสดีค่ะ
วย
สวัสดีค่ะ
เจอนะยิ่งเจอยิ่งผิวสวยขาวกระจ่างใส หน้านี่เด้งเหมือนกับรอรับการแต่งหน้าตอนเช้าเลยเนาะใสมาก
อื ม
ต้องบอกมีคนทักว่าไปทำอะไรมา
โอ
ค่ะ
้
ตอนแรกนึกว่าคนบอกว่าไปทำศัลยกรรมมาเพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือสาบาน
ดูใกล้ๆไม่ได้ทำจริงๆพี่ก้อง
จริงไม่มีเขาไม่เคยผ่านคุณหมอเลยค่ะไม่มีค่ะแน่นอนค่ะ
ไม่มี จริง
สาบานเลยแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือดูแลตัวเองอะค่ะเอ่อทั้ง
ค่ะ
อืม
ภายในภายนอก ภายนอกนี่ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเองเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อืม
ค่ะ
และแน่นอนว่าใช้จริง ๆ นั่นคือ VIV Skin นะคะ
เนี่ยเหรอคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ชื่อ ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ วิปสกินค่ะ
อ๋อ
วีฟสกิน
ใหม่ ค่ะ ซึ่ง VIV Skin เนี่ยตอนแรกเนี่ยจุ๋ยออกมาเป็นมาร์คพี่ก้อง ซึ่งพอเป็นมาร์คแล้วเนี่ยคนติดใจแล้วคนก็รีวิวดีมาก
กระแสตอบรับด
อืม
ดีมากคือมาร์คเนี่ยจะใช้แบบอาทิตย์ละ
ี
สาม ครั้ง
ค่ะ
อืม
เอ่อเพื่อที่จะฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วนหมายถึงแบบพรุ่งนี้จะแต่งงานอะไรเงี้ยอ่าพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยคือคืนเนี้ย
ค่ะ อ่า
อืม
พอกไว้ตื่นมาล้างหน้าคือ
ออกเดท
คือด้ามันมันจะมันจะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วอะค่ะ
อ่ะแล้วตัวนี้นะคะต่างกันยังไง
เออ
เซรั่มเนี่ยออกมาเพราะว่าคนเรียกร้องมากว่ามาร์กดีแล้วพี่จุ๋ยหนูใช้ทุกวัน
กับมาร์ค ขอเซรั่มหน่อยเถอะ
เออใช้ทุกวันได้ไหมจะบอกเฮ้ยเซเออมาร์กเนี่ยมันเป็นเนื้อเนื้อเข้มข้น
เออ มันเยอะไปอืม
ถ้าเกิดใช้ทุกวันอะได้แต่เปลืองนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันต้องใช้มันต้องใช้พอกไปเลยใช่
อือหือ
อืม
ไหมคะทีนี้เราก็เลยต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยพอคนลูกค้าเนี่ยอยากได้ของใหม่ๆ
request ค่ะ
จุ๋ยก็เลยต้องมานั่งคิดแล้วก็พอตัวนั้นดีแล้วเนี่ยจุ๋ยก็เลยมาลองตัวใหม่ แล้วจุ๋ยจุ๋ยต้องดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันคือใช้ทุกวันและทำให้ผิว
อืม
เหมาะกับคนเอเชียด้วย
ของเราเนี่ย ใช่ ก็คือเซรั่ม เซรั่มเนี่ยเป็นการบำรุงผิวแบบชั้นลึกข้างในสุด
ค่ะ
แล้วเราต้อง
ค่ะ
อืม
ดูว่าสารสกัดอะไรที่มันทำให้เหมือนผิวมันเหมือนเป็นคนผิวคนไทยเนี่ย
อืม
มันมันดีขึ้น เพราะผิวคนไทยเนี่ยเราต้องบอกว่าไม่ใช่ผิวญี่ปุ่น
สว่างขึ้น
อืม
ไม่ใช่ผิวเกาหลี
ค่ะ
เราเป็นผิวสองสีเราเป็นโทนแบบนี้
อื
ต้องถามก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคุณจุ๋ยเนี่ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าของตัวเอง
ม
หน้าของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปัญหาจะเป็นปัญหาเพราะว่าเอ่อทำงานหนักและไม่ได้รับการพักผ่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
พอไม่ได้รับการพักผ่อนแล้วอาจจะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันอาจจะโทรมง่าย หรือ
โทรม
เออ
ว่ารู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยล้า
โรยมีริ้วรอย
อืม
ใช่จุ๊ยก็เลยต้องไปหามาว่าสารสกัดอะไรที่มันทำให้ให้ผิวของเราเนี่ยมันมันสดใสหรือว่า
คล้ำ ค่ะ
อืม
พร้อมรับกับสารบำรุงต่างๆ
อ่า แล้วในตัวนี้มีอะไรบ้างเป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับหน้าของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของความขาวใสค่ะนี่นำเข้ามาเลยจากประเทศญี่ปุ่นนั่นคือองุ่นเงิน
เฮ้ยไม่เคยได้ยินอ่ะ
อ๋อ
Silver Wine ใช่เป็นเราเป็นเจ้าแรก
อ๋อเหรอ
ๆ เลยค่ะที่ที่
อ๋อ
เออดีเนาะ
ใช้องุ่นเงิน แต่ไม่ใช่องุ่นที่เรากินนะมันจะเป็น
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เป็นผลแบบหยิกๆหน่อยค่ะสีสีเขียวๆ
อ๋
ซึ่ง
อ๋อ
อ
ตัวนี้ได้รับการวิจัยมา
เหรอ
แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีมามากมาย ว่าเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส
อืม
เออเก๋
อ่าก็จะ
อืม
อ่ะ
เด้งมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าองุ่นเงินแล้วต่อด้วยอะไรคะ
เออ
จี พี โฟร์ จี ค่ะ จี พี โฟร์ จีนี่
คือ
ไม่เคยได้ยินอีกแล้ว
จะเป็นเอ่อรางวัลที่การันตีทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเครื่องสำอางเนี่ย
อ๋อ
อื
เขาก็จะให้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ม
ตัวนี้คือแพลงก์ตอนทะเล
อ๋อเหรอ
ซึ่งแพลงก์ตอนเนี่ยดีมากพี่
อืม ช่วยเรื่อง
สมมุติว่าเราเหนื่อยใช่ไหมเอ่อเราอยากกระชุ่มกระชวยอ่ะเราก็จะมีการกินเข้าไปแล้วให้ร่างกายมันฟื้นขึ้นมาแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หน้าค่ะเราไม่รู้นี่ว่าบางที
มันช่วยไม่ได้นะหลาย
เออ
อ่าบางทีเราก็รู้ว่าเฮ้ยบางทีวันนี้เส้นหน้าตกเป็นไหม
อย่าง อืมเจ๋ง
อืม
วันนี้รู้สึกเหนื่อยมาก
โง่เฮงไม่ดี
เออหน้า
โงเห้ง
โง่เฮงไม่ดี
เหี่ยวเวอร์
พี่พี่ก้องทำงานหนักคนจะรู้เลยทักเลย
อ่า หน้าล้า หน้าล้า
หน้าล้า ไอตัว จี พี โฟร์ จี เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปลุกผิวขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะพร้อมรับสารสกัดต่างๆ
ค่ะ
อืม
ที่มันบำรุง
อ
คือเหมือน
อืม
ืม
จุ๋ยก็เลยใช้คำว่า wake up serum
อ
อ๋อ
เพราะมันคือมันปลุก
ปลุกผิวให้
ื
ผิว
ม
ตื่น
ใช่
และ
กระชับฟูขาวขึ้น
แล้วสุดท้ายสุดท้ายคือตัวอะไรคะ
เออเป็นเออเป็นลิโพโบกาเซียค่ะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งจะเป็นน้ำแร่จากสวิตเซอร์แลนด์
โอ๊ย ใช้ของดี
โอ้
ๆ หมดเลยนะเนี่ยพี่
โอ้โห
นี่โทษนะ
ก้อง
นี่หนูลงทุนนะ
เขาพูดเองเนี่ยเขาไม่ได้ดูสคริปต์คุณผู้ชมค่ะเขามาจากจิตจริง
ถูก
ๆ เขาคิดเขาศึกษาเองเขาเลือกเอง
คือเลือก เลือกจริง ๆ เลือกจริง ๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เป็นเอ่อความชุ่มชื้นนะคะ
เออ
ค่ะลองๆเป็นน้ำแร่
ได้ลองได้เลยค่ะ เป็น
เออเออลองดู
เพื่ออะไรคะเพื่ออะไร?
น้ำแร่ น้ำแร่ตัวนี้จะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะ
เออหมายความเวลาเราเราทำงานหรือเวลาเราไม่ได้กินน้ำรู้สึกแห้งเหี่ยวใช่ไหม
อืม
เหี่ยว
ผิวเหมือนกันค่ะถ้าผิวไม่มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะไม่ชุ่มชื้นไอ
อืม
อ้อ
ความชุ่มชื้นเนี่ยได้รับการเขาเรียกว่าชื่นชอบมากๆของพวกสาวเกาหลี
อ
อื
สาวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ามันไม่ต้อง
ม
ที่หน้าตาหน้ามันจะฉ่ำๆอ่ะ
แต่งหน้ามาก ค่ะ
หน้าแบบเวลา
หน้ามันว
อ่
อ๋อห
า
า
น้ามันฟูฟู
ว
ใครใครดูเรื่องเนี้ยชอนซงอีอ่ะที่เวลา
อ่า
ค่ะๆอ๋อ
เขาแต่งหน้าแล้วดูฉ่ำน้ำอ่ะคือคือเขานิยมแบบนั้นมากเพราะมันจะดูสุขภาพดี
อันนี้คือใช้แล้วเป็นอย่างนี้
ตัวนั้นใช้แล้วเป็นอย่างนั้น
เออดีค่ะ
โอ
ค่ะแล้วเราเอ่อไอตั้วลิโพโบกาเซียเนี่ยเราใช้เอ่อเป็นไลโปโซม
ค่ะ
คือมันจะเป็นเล็กๆอนุอนูเล็ก
อ
ๆ เมื่อไปอืยู่บนผิวหน้าแล้วเนี่ยเขายังจะเก็บน้ำนี้ไว้ได้
ม
อุ้มน้ำด้วย
นี่
ใช่ พอเราทาแล้วมันค่อยแตก
ได้ดีไหมพี่
โทษนะ
ออกมา
ก้อง
ดูแบบนั่นเลยอ่ะ ซึมเข้าผิวเร็วมากแล้วก็
อาเอาคุณจุ๋ยลอง ลองลองลองซิลองซิ ลองบีบได้
นี่ดูนะคะ ดูนี่ดูดูดูนะคะเออ
อยากแนะนำคุณใหม่มาก เพราะว่าคุณใหม่เนี่ยเป็นคน
มันสีผิวเหมือนกัน
โทนสีเดียวกัน
โอ
ดี
แล้ว
้
มันทำให้มันกระจ่างใสขึ้น
ใหม่และกลิ่นดีมาก
ดีดี ดี
กลิ่นนะคะไม่ได้กลิ่นเหมือนกับว่าโอ้โหใส่กลิ่นแสดงกลิ่น
อุ๊ยดูสะอาดอะ ดูสะอาดปลอดภัย
ดีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคือคุณจุ๋ย
นี่แพงไหมเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยอยากรู้
เออ
ไม่แพงเลยเพราะว่ามารายการนี้ก็คือเพื่อคุณผู้ชมค่ะ
เท่าไหร่ เออ
คือจริงๆ
ค่ะ
สองขวดนะมันสามพันสามร้อยแต่
สองขวดสามพัน
ค่ะ
ใช่แต่ถ้า
สามอ่ะ
สี่สิบ สายแรกที่มาที่โทรรายการนี้จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ฮะ
ถูกมาก
ใช่ ลองหารดูก็จะแบบรู้สึกว่ามันจุ่มจิ๋มน่ารัก
คุณจุ๋ยจะบอกว่าไม่เคยให้รายการอื่นเลยรายการนี้ที่เดียวที่แรก
ต้องเป็นรายการนี้รายรายการนี้วันนี้คือ สี่สิบ สายแรกคือรายการนี้
อ๋อเหรอ
คือสองขวดเนี่ยถ้าเกิดซื้อข้างนอก สั่งซื้อเนี่ย
สามพันสามร้อย
สามพันสามแต่ถ้าเกิดซื้อในรายการเราเพียงแค่
ค่ะ
สี่สิบสายแรกเนี่ย
อุ๊ยตกใจอะ
ค่ะ
เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเนาะต่อ
ใช่ค่ะ
ถูก
ขวดเลย โทรเบอร์อะไรคะน้องจุ๋ยคะ
ศูนย์สอง ค่ะ แปดสามสอง ศูนย์แปดห้าห้า ค่ะ
เออจุ๋ยจ๋า
ค่ะ
อืม
หนูใช้เอง
ใช้เองอันนี้ยืน
กล้ากล้าการันตีตัวเองเลย
การันตีพันเปอร์เซ็นต์แล้วจะบอกว่าด้วยความที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
พอจุ๋ยใช้หน้าดีแล้วจุ๋ยใช้ตัวด้วย
อ๋อเหรอหมายความ
แต่ว่าจุ๋ยไม่แนะนำให้ทุก
อ๋อ
หมายความว่าเอาขวดนี้เนี่ยนะคะ
คนเอาไปใช้ตัวนะ
ใช้ทั้งคอทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเป็นคนแบบว่าพอดีแล้วมันก็อยากให้มันทั้งตัวไง
อ๋อเหรอ เออ
ก็เลยเอามาทาแขนด้วยทาอะไรด้วย
พี่ก้องลองแล้ว นี่ดู
เนียน
อิ่มน้ำขึ้นมาเลยค่ะ คุณขาดูสองอันนะคะ
อืม
ดูรู้เลยค่ะว่าฝั่งนี้ทาเนี่ยไหมคะขาวกว่า
แตกต่างเลยนะ
เนี่ยอิ่มน้ำเลยดูแล้วอิ่มเลยค่ะเนี่ย
ชุ่มชื้น
อ๋อที่สำคัญค่ะจุ๋ย
เออ
ค่ะ
มีแฟนคลับที่สนิทตอนที่จุ๋ยแบบเหมือนตอนที่ทดลองอ่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
คือจุ๋ยเป็นคนชอบทดลองอะไรแล้วต้องทดลองให้ได้เห็นผลแล้วค่อยออกทำจริงๆค่อยแบบเออขออยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆค่ะ ค่ะ
อืม
จุ๋ยก็ให้แฟนคลับจุ๋ยเนี่ยลองใช้ดู
ตอนนั้นเขามีปัญหาอะไรคะ
เขาเป็นฝ้า เพราะว่าเขาเป็นทหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะต้องเหมือนออกฝึกออกอะไรเงี้ยแล้วแบบกันแดดเอาไม่อยู่ไงเพราะว่าเขาต้อง
ค่ะ อ
อืม
อยู่กลางแจ้งตลอด
า
อืม
ดังนั้นฝ้าเขาจะมีตัวเนี้ยพอ
เยอะมาก
อืม
เขาใช้อ่ะแล้วจุ๋ยก็บอกว่านี่ไงนี่ไง
โอ้
อ๋อเหรอ แล้วมันดีขึ้น
นี่ก่อนใช้เหรอจุ๋ย
ใช่ค่ะชื่อคุณจิตบอกว่าให้ใช้ไปเรื่อยๆให้ลองใช้แล้วมันก็มันก็
ค่ะ อุ๊ย หน้า
ต
จางลง
เปลี่ยนเลยอะ
ายจุ๋ยค่ะ
แล้วทหารผู้หญิงที่อยู่ในกระทรวงนะก็เลยมาแบบว่าจุ๋ยก็เลยได้มีเอเย่นอีกคนหนึ่งในกระทรวง
เออเปลี่ยนแปลงเลย
เราเรามีเรามีคลิปใช่ไหมน้องจุ๋
อ
มีมีลอง
ยเออ
า
ดูค่ะลองดูลอง
ค่ะ
เออ
ดูลองดู
อาทิตย์แรกหน้าตัวเองดูใสกระจ่างขึ้นมาก ตรงช่วงที่เป็นฝ้าก็คือจางลง ส่วนที่ไม่ได้เป็นฝ้าก็คือแบบสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะรู้สึกขอบคุณ VIV Skin มากๆนะคะเซรั่มองุ่นเงินเนี่ยที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
คือคือคือจุ๋ย
เออ
อืม
เรียกเขาว่าป้าจิตเนี่ยป้าจิตเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะกังวลเรื่องฝ้าเพราะว่าเขาเป็นคนไม่แต่งหน้าแล้วเขาเป็นคนผิวบางมันจะเห็นฝ้าชัดอะค่ะแล้วคือใช้อะไรอะก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผลเพราะว่าเขาเป็นคนผิวบางผิวบางแล้วเขาแพ้ง่าย
ค่ะ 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 อืม ไม่ได้ผล อา อัน
อืม
ทีนี้
นี้สำ เหมาะเลยกับคนที่แบบแพ้ง่าย
ใช่คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจุ๋ยจะให้เขาลองก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนผิวบาง
อืม
อืม
อะไรถ้าไม่แพ้เนี่ยถ้าเขาไม่แพ้แสดงว่าส่วนใหญ่จะไม่แพ้
ใช้ได้ อันนี้เนี่ยเน้นเรื่องขาวใสนะ
อืม
ริ้วรอยนะ อุ้มน้ำนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จุดด่างดำกระฝ้าเนี่ยจะค่อยๆจางลง
โอ
เออ ผลการใช้มันเป็นยังไงบ้างตอนช่วงแรก
้ เออของจุ๋ยใช้เป็นไงบ้าง
ๆ อืม
คือของจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยค่อนข้างที่จะเห็นผลได้รวดเร็วนะเพราะว่าคือจุ๋ยเป็นคนดูแลผิวตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คือต้องบอกว่ามันใช้ควบคู่ได้ดีกับมาร์คเพราะมาร์คเนี่ยจะเป็นตอนกลางคืนส่วนเซรั่มเนี่ยจะเช้าเย็นคือสามารถที่จะดูแลเราได้ทุกวันแต่มาร์คเนี่ยวัน
อืม ค่ะ
อืม
ที่เราเหนื่อยล้าหรืออาทิตย์ที่เราเหนื่อยล้าก็อาทิตย์ละสามครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าจุ๋ยประมาณอาทิตย์หนึ่งจุ๋ยก็รู้สึกได้อะ
อืม
เปลี่ยนแปลงแล้ว
คือมีเพื่อนสนิทแต่โทรมาแบบว่า ฉันอยากใช้อะแกเสร็จแล้วเมื่อวานมันเพิ่งไลน์มาบอกว่าของแกใช้ดีจริงๆเอามาอีก่สิอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเพื่อนสนิทกันเวลามันพูดมันก็จะแบบพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี เออ คือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะมันช่วยเหลือเรื่องคือผิวที่กระจ่างใส
ค่ะ
ใช่
ชุ่มชื้นหน้าชุ่มชื้นก็จะอมน้ำไว้คือให้มันหน้ามันฟูน้ำมันสวยดูอิ่มนะคะฝ้าก็ฝ้ากระก็จางลง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ริ้วรอยก็ก็ช่วยด้วยค่ะเพราะเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะทำให้เรื่องริ้วรอยมันไม่เกิดก่อนวัยค่ะ
ใช่ไหม ริ้วรอยก็ช่วยด้วยโอ้โหดีมากเลยนะเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดซื้อข้างนอกสองขวดอย่างนี้สามพัน
สามพัน
สามพัน
สาม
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 แต่ถ้าเกิดรีบโทรมาตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม สองศูนย์แปดห้าห้า
ศูนย์แปดห้าห้าค่ะ
สองขวดหรือไม่ถึงหนึ่งขวดละ หนึ่งพัน บาทเหลือแค่เพียงสองขวด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ถูกต้องค่ะ
อ๋อตอนนี้เหลือน้อยสายแล้วนะ
โอ
ต้องรีบโทร้มาแต่คนสงสัยค่ะว่าใช้ยังไงล่ะเนี่ย
ต้องโทรมา ก็คือตอนเช้าล้างหน้าเตรียมผิวให้สะอาด
อืม
ค่ะ
สดใสปุ๊บลงมานิดเดียวค่ะเพราะมันเป็นเซรั่มมัน
เออ
อืม
ซึมง่ายแล้วมันเนื้อบางบางเบาก็ทาบางๆทั่วหน้า
เฉพาะเช้า
อืม
เช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็นก็คือเช้าก่อนนอน
อ๋อเช้าก่อนนอน อ่า
แล้วถ้าเกิดใครที่มีเอ่อตัวกันแดดอะไรเงี้ยก็ลงทับเพราะระหว่างวันมันก็จำเป็นใน
อืม
อืม
เรื่องกันแดดก็ต้องแนะนำด้วยค่ะ
อืม
จุดตัวนี้แตกต่างกับตัวอื่นที่ตรงไหน
จุว่าเรื่องสารสกัดที่เราเป็นเจ้าแรกๆด้วยแหละที่เรานำเซรั่มองุ่นเอ่อองุ่นเงินเข้ามาค่ะเพราะ
เออ
ที่แปลกกว่าคนอื่น
ว่าที่แปลกกว่าคนอื่นแล้วก็อย่างจี
และดี
พี โฟร์ จี เนี่ยเป็นสารสกัดที่ราคาค่อนข้างสูงแล้ว
อื
อืม
ก็
ม
แต่มาอยู่ในนี้นะ
ไม่ใช่แล้วคือถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะมีตัวที่ปลุกเซลล์ผิวขึ้นมาหรือเปล่า
ได้ดีขนาดนี้ไหม
เพราะว่าการปลุกเซลล์ผิวเพื่อพร้อมรับสารสกัดต่างๆที่ที่เรามี
ค่ะ
อืม
ด้วยเนี่ยมันก็สำคัญเพราะมันจะได้ลงเข้าไปในลึกๆอะค่ะ
อืม อ่า
แสดงว่าใช้แล้วก็ เด้งเด็ก
ขาวใส
ใส
อันนี้เป็นโจทย์ของจุ๋ยที่จุ๋ยทำผลิตภัณฑ์ทุกอย่างจุ๋ยต้องขอเด้งเด็ก
เออ เด้งเด็กใส
เด็กใส
ใส
จุ๋ยก็การันตีตัวเองไหม
การันตีโดยตัวเองใช้แน่นอน
เพราะจุ๋ยใช้เองทำเองอ่ะคุณผู้ชมคะรีบโทรเลยปกตินะคะแค่เกิดสั่งซื้อข้างนอกสองขวดนี้
แน่นอนแน่นอนค่ะ
สามพันสามร้อยแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบสายแล้วคิดว่า
ค่ะ
อืม
โทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด ห้า ห้า สองขวดจาก สามพันสามร้อย เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทรีบโทรเลยนะคะน้องจุ๋ย
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่ะต้องรีบโทรเลยค่ะ
ค่ะ หมดแล้วขอเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม
คือพอขอเพิ่มไม่ได้ต้องรอมาออกรายการพี่ก้องใหม่เนี่ย
โอ
เออบ้อกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์อีกที
ไม่ได้นะคะ
ศูนย์
หนึ่งเลยค่ะ
บอกเบอร์
สองค่ะแปดสามสองศูนย์แปดห้าห้าค่ะ
สุดท้ายฝากสรุปเลยลูก
เออ
คืออยากแนะนำนะคะให้ใช้จริงๆอันนี้เป็นการการันตีและด้วยความจริงใจเลยว่า
หน้าเขาขาวจริงอ่ะ
ว่าจุ๋ยเนี่ยทำเองนะคะแล้วก็ดูการผลิตเองทั้งหมดนะคะและรวมถึงใช้เองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็สามารถการันตีได้ว่าอันนี้คือเรา
มีอย. นะ
อยากบอกต่อ
อ่า
อ่า
จริงๆ ค่ะ
เอาเลยนะคะน้องจุ๋ยการันตีขนาดนี้ต้องเชื่อนะคะเพราะว่าเธอเองมานั่งการันตีเธอไม่ยอมเอาชื่อเสียงเธอมา
นางเอกโกหกไม่เป็น
ใช่ไม่เอาชื่อเสียงเธอมาแบบว่าทำให้เสียหรอกนะคะรีบโทรเลย
ไม่แต่เราดีใจค่ะว่าเวลาลูกค้ามีรีวิวมาพี่ก้องมันเหมือนแบบเวลาเราทำงานอะไรไปเหมือนละครเราดูแล้วคนดูชื่นชอบอ่าตัวสายน้ำผึ้งนะคนดูเกลียดอะไรเงี้ยมันคือประสบความสำเร็จอันนี้ก็เหมือน
เออ อ่า ค่ะ
พูดซะอยากใช้
กัน
ค่ะรีบโทรเลยนะคะศูนย์
เลยอะ
สองแปด
ใช่เลย
สามสอง ศูนย์ แปด ห้า ห้าค่ะขอบคุณน้องจุ๋ยค่
ขอบคุณพี่ก้องค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่จุ๋
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ย คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะสดใหม่ไทยแลนด์ค่ะมาดูกันว่าจะมีข่าวหรือว่ามีคลิปอะไรที่มันน่ารักมาฝากคุณผู้ชมบ้างแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด